หนึ่งตัวนะครับพ่อพันธุ์ บิลดินข้าวเทพของเสี่ยโอชยันฟาร์มครับ อย่างฟิตเลยครับ
ปีใหม่ไปนู่นไง
เดี๋ยวลูกๆมาจำหน่ายครับ
อะ โอเค
นี่พระจันทร์เสี้ยวเลยนะครับโกโก้ปีใหม่เทาให้ลูกเก่งมากครับ
บ่ายสีเกตไอ้ไปนู่นไง ไอ้สู
ลูกๆโตแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาจำหน่ายครับ หล่อเหมือนเดิม นี่ขาวโบสถานฟ้าครับ สิริกัญญาฟาร์มครับหนุ่มเชียงใหม่ ลูกๆ5 เดือนแล้วนะครับ ตัวเมียจะมาแบ่งแล้วนะครับ จะเช็คแล้วลูกๆหล่อมากครับ ขาวโบ
ไอเอ็ดดูนะแบงค์อยู่ข้างนี้นะ